ครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับเจ้าแบนพาสสี่นิ้วตัวนี้นะครับตัวนี้ผมส่งมาใช้ที่บ้านเนาะสภาพก็เปื้อนๆดินนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามา test ความดังกันเนาะว่าประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเก้าเนี่ยพอไหวไหมพอได้ยินไหมเนาะโอเคเดี๋ยวลองไปฟังกันครับ ตอนนี้ ยี่สิบเก้า นะครับตอนนี้
อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกล้ำกลืน
ไปกันต่อนะครับผม
ต้องนอน แฟนใคร
ตอนนี้ สี่สิบเก้า นะครับผมนี่
อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง สิ่งที่รับฟังมีเพียงแค่เทวดา ก็อยากจะขอให้รักเราอยู่คู่ฟ้า แต่หากวันไหนรักเธอไม่สม
อันนี้ประมาณ ห้าสิบเก้า นะครับ ลองฟังดู
อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า
โอเคก็ น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองไปใกล้ๆ วอลลุ่มอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ